กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอทำหน้าที่แทน เอ ไอ ตรวจสอบรับเงินเยียวยาช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ทางกระทรวงมหาดไทย ย้ำชัด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทางด้านสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาออกนะครับบอกว่านะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านขอทำหน้าที่แทน เอ ไอ รับรองสถานะคน ก่อนจ่ายเยียวยานะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่อง ข่าวออกมานะครับเมื่อวานนี้นะครับ จากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะครับได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยได้รับความเดือดร้อน เพราะสถานประกอบการต่างๆเนี่ยหยุดเลิกนะครับแล้วก็เลิกจ้างพนักงานเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะครับได้เลิกจ้างพนักงานต่างๆออกไปนะครับและทางรัฐบาลเนี่ยได้ออกมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ออกมาที่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งเมื่อประกาศผล ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ก็ปรากฏว่า เอ ไอ เนี่ยตัดสินผิดพลาดนะครับโดยคนที่ค้าขาย เอ ไอ ตัดสินว่าเป็นเกษตรกรอย่างนี้นะครับและหญิงอายุ ห้าสิบ ปีโดนตัดสินว่าเป็นนักศึกษาอย่างนี้หลายกรณีนะครับคนขับรถแท็กซี่ก็กลายเป็นอาชีพเกษตรกรไปนะครับหลายกรณีเยอะมากมายนะครับก็เลยมีพี่น้องเนี่ยบุกไปที่ทำเนียบในเมื่อวานนี้นะครับนายเอกก็ได้นำเสนอข่าวสารนี้ไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนที่โดน เอ ไอ เนี่ยตัดสิน พลาดไปเป็นจำนวนมาก เพราะ เอ ไอ ตัดสินพลาดแบบนี้ทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ไม่ได้รับเงินเยียวยานั่นเองนะครับประชาชนบางส่วนเนี่ยจึงเดินทางไปที่สำนักงานกระทรวงการคลังเพื่อร้องเรียนนะครับจนสำนักงานกระทรวงการคลังเนี่ยต้องติดป้ายนะครับและปิดล็อกสำนักงานโอ้โหนะครับปิดเลยนะครับปิดล็อกหนีเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ร้องเรียนเนี่ยเข้ามาในสำนักงานนะครับแต่เมื่อวานก็มีผมดูในไลฟ์สดนะครับก็มี เจ้าหน้าที่มารับเรื่องนะครับก็โดนประชาชนเนี่ยต่อว่าไปหลายคำอยู่เหมือนกันนะครับเดือดเหมือนกันเลยครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ดุเดือดมากนะครับที่หน้ากระทรวงการคลังนะครับและล่าสุดนะครับท่านที่เห็นในภาพนี้นะครับท่านยงยศแก้วเขียว นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยจากกรณีที่ประชาชนเนี่ย นะครับได้ประสบปัญหาตรงนี้ หลังจากลงทะเบียน รับเงินเยียวยาผลกระทบ นะครับจากโควิดนะครับรายละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับเนื่องจาก ระบบคัดกรองของข้อมูล เอ ไอ เนี่ยมีความผิดพลาดจริงๆนะครับ จากการประมวลผลนะครับคุณสมบัติต่างๆนะครับจากฐานข้อมูลที่มีของทางรัฐบาลเนี่ยนะครับระหว่างการลงทะเบียนนะครับ ทางสมาคมได้เห็นว่ากรณีดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนที่ลงทะเบียนได้รับความเท่าเทียมกันได้รับความเป็นธรรมจากการช่วยเหลือของรัฐบาลหากกรอกข้อมูลถูกต้องควรได้รับการเยียวยาตามแนวทางที่กำหนดนะครับและจากปัญหาที่เกิดจากความผิดพลาดของระบบเนี่ยทำให้การยื่นอุทธรณ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับซึ่ง มีปัญหาอาจเกิดซ้ำซ้อนได้อีกนะครับตรงนี้ทางกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาแล้วนะครับว่าจะมีการเปิดนะครับให้ยื่นนะครับอุทธรณ์นะครับในวันที่ ยี่สิบ ที่นี่นะครับในวันที่ ยี่สิบ นะครับ จะมีการเปิดให้ยื่นอุทธรณ์นะครับและนะครับ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้ออกมาบอกว่า ทั่วทั่วประเทศเลยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าพร้อม ให้การรับรองสถานะกับบุคคลนะครับ ที่ข้อมูลเป็นจริงนะครับ ตามที่ปรากฏนะครับเนื่องจากทราบดีว่าบุคคลในพื้นที่แต่ละคนเนี่ยมีความรับผิดชอบอยู่ในสถานะใดนะครับ เชื่อว่าจะทำหน้าที่คัดกรองได้ดีกว่า เอ ไอ นะครับนี่นะครับท่าน นายกสมาคม นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ออกมาพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับว่า ถ้ากระทรวงการคลังจะ มีการตรวจสอบถึงพื้นที่ก็คือลงพื้นที่จริงนะครับนี่นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยื่นอุทธรณ์สำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง วันและจะมี มีการให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับไปตรวจสอบบุคคลในพื้นที่ได้เลยนะครับเพราะ การดูแลของกำนันผู้ใหญ่บ้านจะถึงลูกถึงคนมากกว่านะครับนี่นะครับก็จะรู้เลยว่าบุคคลเนี้ยควรได้บุคคลเนี้ยไม่สมควรได้นะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นการมาบอกนะครับมากล่าวนะครับให้กระทรวงการคลังดำเนินการให้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับทั้งนี้ นะครับ นายกสมาคมนะครับก็ยังบอกอีกว่าขอให้กระทรวงการคลังเนี่ยพิจารณาจัดทำแอปพลิเคชันเพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทั่วประเทศเนี่ย ร่วมกันตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียน และให้การรับรองข้อมูล ความเท็จความจริงต่างๆเข้าในระบบออนไลน์เพื่อประมวลผลจ่ายเงินเยียวยาให้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับและสามารถพิจารณาผู้ลงทะเบียนทุกรายได้อย่างถูกต้องนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับออกมาเองเลยนะครับโอ้โหท่านนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับได้ใจประชาชนแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับการคัดกรองโดยบุคคลเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า คนในพื้นที่เราเราจะรู้จักดีกันอยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นยังไงใครสมควรได้ใครไม่สมควรได้นะครับตรงนี้แน่นอนย้ำชัดไปเลยนะครับ ให้กับผู้คนที่ลำบากจริงๆขอให้เป็นตัวจริงเสียงจริงแน่นอนตรงตัวตรงจุดนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับนายเอกก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายคนที่ได้รับเงินแล้วนะครับแล้วก็ คนที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ สถานะตรวจสอบก็รอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ